Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะมีเมนูพิเศษสำหรับอาหารว่างหรือว่าอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ ชื่อว่ากุ้งกรอบเขียวหวานค่ะ เราจะใช้น้ำมันพืชเนี่ยลงไปในกระทะ คุณผู้ชมต้องหากระทะใหญ่นิดนึงวันนี้นะคะ ใช้น้ำแกงเขียวหวานรอยไทยกล่องเล็ก เพราะเราจะทำเป็นคั่วแห้ง ก่อนอื่นเราก็จะนำกระเทียมสับนะคะลงไปก่อน เสร็จแล้วไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอให้มันกระเทียมมันเกรียมหรืออะไรเลยนำกุ้ง กุ้งนี้นะคะจะเป็นกุ้งแชบ๊วยหรือกุลาดำก็ได้นะคะ ผ่าหลังแต่ไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ คั่วลงไป ในขณะที่คั่วลงไปนะคะ เราก็จะโรยด้วยเกลือป่น เติมด้วยพระเอกของเรานะคะ น้ำแกงเขียวหวานรอยไทย ค่อยๆเติมทีละเล็กทีละน้อยนะคะ อย่าเติมเยอะ เพราะว่าเราจะคั่ว พอมันแห้งเราก็เติมอีกนิด เสร็จแล้วคุณผู้ชมจะเติมเพปปริก้านะคะ ผงเพปปริก้าเล็กน้อย เติมด้วยพริกไทยดำนะคะ แล้วก็ lemon zest lemon zest ก็คือผิวมะนาว สุดท้ายเราจะโรยด้วยผักชีนะคะ สับละเอียด คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่ง ยกลงจากเตา น่ารับประทานมากเลยนะคะ กุ้งกรอบเขียวหวาน อาหารทานเล่นหรือว่าอาหารเรียกน้ำย่อยค่ะ รับประทานก่อนอาหารหนักแล้วก็คุณผู้ชมคะรับรองค่ะ แขกไปใครมาต้องติดใจขอสูตรแน่ๆเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการสูตรของรอยไทยไอเดียนะคะ เขียนมาขอได้เลยตามตู้ปอนอข้างล่างนี้ค่ะ รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ